ตำนานคันโนมุชิหนอนแห่งลางสังหรณ์ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทของญี่ปุ่น มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าอายาเมะ เธอขึ้นชื่อว่าเป็นคนมีลางสังหรณ์แม่นยำอย่างประหลาดไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุโรคร้าย หรือแม้แต่ความตายของผู้คนเธอมักจะฝัน หรือรู้สึกถึงมันก่อนจะเกิดขึ้นจริงอยู่เสมอผู้คนในหมู่บ้าน เริ่มหวาดกลัวเธอบางคนถึงกับหลีกเลี่ยง ไม่อยากให้เธอลางร้าย ไปถึงครอบครัวของตนคืนหนึ่งอายาเมะฝัน ถึงหนอนสีดำขนาดเท่านิ้วมือมันไต่ ยั่วเยี้ยอยู่ในอกของเธอราวกับมันกำลังกระซิบอะไรบางอย่างโด ยอใช้หนวดเล็กๆแหย่เข้าไปในหัวใจเธอ เช้าวันต่อมาเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกแปลกประหลาดหายใจไม่ออกและรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง อัดแน่น อยู่ในอกเมื่อเธอไปหาโยกุชิแพทย์ชราของหมู่บ้านเขากลับมีสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อฟังอาการของเธอ เจ้าอาจถูกคันโนมุชิเข้าสิงเขากระซิบโยกุชิเล่าให้ฟังว่าคันโนมุชิเป็นวิญญาณในร่างของหนอนที่อาศัยอยู่ในร่างมนุษย์มันแฝงตัวอยู่ในจิตใจของผู้ที่มีสัมผัสพิเศษ คอยกระซิบคำเตือนจากอีกโลกหนึ่งแต่มันไม่ได้หวังดีเสมอไป เพราะทุกครั้งที่มันกระซิบมันจะกัดกินวิญญาณของผู้ครอบครองไปทีละน้อย อายาเมะพยายามละเลยสิ่งที่ได้ยินแต่ทุกครั้งที่เธอพยายามหยุดฟัง เสียงในอก นั้นเธอกลับได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนเสียงฝีเท้าที่ไล่ตาม และภาพนิมิตของความตายที่ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวันในคืนหนึ่งที่เธอฝันเห็นเด็กคนหนึ่งจมน้ำในแม่น้ำเธอรีบวิ่งไปเตือนครอบครัวนั้นแต่พวกเขากลับไม่เชื่อและเย้ยหยันเธอว่าเป็นบ้าจนกระทั่งวันรุ่งงอขึ้นเด็กคนนั้น ก็จมหายไปจริงๆ ชาวบ้านเริ่มลือกันว่าเธอคือปีศาจผู้กินความตาย และเรียกเธอว่ามุชิสึกิหรือหญิงผู้ใช้หนอน คืนสุดท้ายก่อนเธอจะหายตัวไปจากหมู่บ้านอายาเมะได้เขียนข้อความสั้นๆ ไว้ที่ประตูบ้านว่า หนอนตัวนี้กิน ทั้งความลับและวิญญาณข้ารู้ว่าความตายของพวกเจ้ากำลังมา แต่ต่อจากนี้จะไม่มีใครเตือนอีกแล้ว หลังจากนั้นทุกครั้งที่เกิดเรื่องร้ายในหมู่บ้านผู้คนจะอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบจากข้างในอกของตนเองราวกับมีบางสิ่งเลื้อยอยู่ใต้ผิวหนังบางคนบอกว่าคันโนมุชิไม่ได้หายไปแต่มันแค่เปลี่ยนร่างใหม่ อาจจะอยู่ในตัวคุณก็ได้